ถ้าเพื่อนๆต้องการเบลอหน้าคนในคลิปแบบหลายๆคน อย่าพลาดคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้กลับมาพบกับแอป CapCut อีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเบลอหน้าคนในคลิปของเพื่อนๆแบบหลายๆคนเลยนะครับ ว่าจะทำอย่างไร ซึ่งการเบลอแบบหน้าเดียวผมก็สอนที่คลิปนี้แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเบลอกันแบบหลายๆคนเลยครับ
ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆเบลอหน้าในคลิปวิดีโอที่คนไม่ได้เคลื่อนไหวมากนะครับ แต่ว่าในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาเบลอแบบลักษณะที่เคลื่อนไหวด้วยนั่นเองนะครับ ไปลงมือกันเลยดีกว่าครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอป CapCut เลยนะครับ จากนั้นนะครับไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการ จากนั้นกดเพิ่มได้เลยครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับมีผมซึ่งผมก็ไม่จำเป็นต้องเบลอหน้าอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเบลอหน้าเด็กๆออกนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมด เจ็ด คน แต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าใน CapCut สามารถที่จะเพิ่มภาพซ้อนหรือว่า layer ได้แค่หก layer ด้วยกัน แต่ว่าในคลิปนี้มีเด็กๆที่อยู่ในคลิป เจ็ด คนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรวม สอง คนให้เป็น หนึ่ง เดียวก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปลงมือกันเลยดีกว่าครับลำดับแรกนะครับให้เพื่อนๆแตะที่คลิปวิดีโอนะครับ เลื่อนไปทางขวาเลือกคำว่าคัดลอกนะครับ จากนั้นเรายังไม่ต้องกดอะไรเลื่อนมาข้างล่างครับ เลือกคำว่าภาพซ้อน จากนั้นกดค้างที่คลิปวิดีโอดึงไปไว้ข้างหน้าสุดเลยนะครับ ให้คลิปวิดีโอนี้นะครับเล่นพร้อมกันอ่าจากนั้นเพื่อนๆกดกลับครับ ไปที่คำสั่ง Effect ครับ เลือกที่ Effect Video ไปที่ Effect พื้นฐานนะครับ จากนั้นเลื่อนไปหาเอฟเฟกต์ที่มีชื่อว่า Blur อันนี้นะครับกด Blur นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากมากดแบบนี้หลายครั้งนะครับ เพื่อนๆก็ไปแตะที่รูปดาวตรงนี้นะครับ แล้วเอฟเฟกต์จะมาอยู่ที่หมวดหมู่ของรายการโปรดทันทีนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาหาได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ ตอนนี้สังเกตว่าไม่มีลักษณะการเบลอเกิดขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆแตะที่แถบสีม่วงนะครับ แล้วก็เลือกวัตถุ จากนั้นเลือกวัตถุที่เป็นภาพซ้อนนะครับวิดีโอของเราก็จะเบลอแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับแก้ตรงนี้ได้นะครับ อยากจะให้เบลอมากเบลอน้อย ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ เราก็ดึงเอฟเฟกต์เบลอเนี่ยจนเต็มคลิปของเราไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดการนะครับว่าจะให้เบลอใครก่อนนะครับ กดกลับนะครับ กดกลับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ภาพซ้อนแตะที่ข้างบนนะครับ จากนั้นไปที่คำสั่งมาร์คครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกเป็นวงกลมนะครับ เราอยากจะเบลอหน้าใครคนไหนก่อนก็จัดการได้เลยนะครับ สมมติผมเอาเป็นคนนี้แล้วกันปึ๊บ อืม ดึงมาแปะโป้งเข้าไปเลย เอาใหญ่ๆหน่อยเนาะ อืม อยากจะให้มันมีเบลอแบบกลืนๆ หมายถึงว่าไม่ใช่เบลอแล้วก็ชัดนะครับ เราก็ดึงตัวนี้ลงมาหน่อยนึง มันจะมีแบบประมาณว่าขอบค่อยๆฟุ้งออกนะครับ เราก็ดึงออกหน่อยเนาะ อ่า ดึงขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า สังเกตว่ามันก็จะฟุ้งมันไม่เชิงแบบว่าเบลอแล้วชัดเลยนั่นเองนะครับ หรือใครอยากจะให้มันชัดเลยก็ดึงเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ สังเกตว่าเขาก็จะเบลอหน้าของเด็กคนนี้ไปเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเบลอคนที่หนึ่งนะครับ ส่วนเบลอคนถัดไปนะครับ เราก็แค่เลื่อนไปที่คำสั่งคัดลอกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหมวดของภาพซ้อนนะครับ คัดลอก แล้วก็กดค้างครับ ดึงลง ดันมาข้างหน้าครับ จากนั้นเราก็แตะที่ภาพซ้อนนี่แหละครับ แล้วไปที่คำสั่งมาร์คครับ ดึงมาครับ สมมุติเอามาเป็นคนนี้ อ่า อยากให้คนนี้เบลอ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ตอนนี้หน้ายังไม่ได้เบลอนะครับ เรายังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เบลอนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็กดกลับหนึ่งครั้ง กดกลับอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นไปที่เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์วิดีโอ ไปที่รายการโปรดเลยนะครับ จากนั้นกดเบลอปุ๊บ อ่า ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เรากดที่เครื่องหมายถูกต้องก่อน จากนั้นแตะที่แถบเบลอหรือว่าเอฟเฟกต์เบลอกดที่วัตถุ แล้วให้เลือกภาพซ้อนที่อยู่ขวาสุดนะครับ ปุ๊บ อ่า ก็จะเบลอหน้าคนนี้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ดึงไปให้สุดเลยครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ ซึ่งตามที่ได้แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่า CapCut สามารถเพิ่มหรือว่าใส่ layer ได้แค่ หก layer ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่คนถัดไปนะครับ เพื่อนๆกดกลับไปที่ภาพซ้อนก็ได้นะครับ เลือกอันสุดท้ายนี่แหละครับ จากนั้นเลื่อนไปหาคำสั่งคัดลอก กดค้างครับ ดึงลงมาครับ ปึ๊บ อ่า แตะที่ภาพซ้อนแล้วไปที่คำสั่งมาร์คครับ ดึงไปไว้คนข้างหลังเลย ประมาณนี้ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้อง กดกลับ กดกลับ แล้วไปที่ Effect เลือก Effect Video ไปที่รายการโปรด แล้วก็เลือกเบลอ กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ จากนั้นแตะที่แถบ Effect Blur เลือกวัตถุ แล้วก็เลือกภาพซ้อนที่อยู่ขวาสุดเลยนะครับ ปุ๊บ อ่า แบบนี้ แล้วก็ดึงแถบ Effect ให้เต็มคลิปของเราไปเลยนะครับ กดกลับครับ เราจะทำคนถัดไป ไปที่ภาพซ้อน อ่า เลื่อนลงไปครับ แตะที่ภาพซ้อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่คัดลอก อ่ากดค้างแล้วดึงลงมาครับ มันจะฝืนๆหน่อยนะครับอ่าจากนั้นก็กดค้างแล้วดันเข้าไปข้างหน้าสุด แบบนี้นะครับ จากนั้นกดที่ภาพซ้อนแล้วเลื่อนไปที่คำสั่ง Mark เหมือนเดิมครับ เราก็จะเอามาไว้สมมุติผมจะเอามาไว้ คนข้างล่างนะครับ หน้าประมาณนี้ หน้าเขาเล็กๆหน่อยไม่เป็นไร ให้เห็นเบลอประมาณนี้หน่อยนะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้อง กดกลับ กดกลับไปที่คำสั่ง Effect แล้วก็ Effect Video ไปที่รายการโปรดที่เราเลือกเอาไว้คือการเบลอนะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกต้อง แล้วก็เลื่อนลงไปครับ จะเป็นแถบเบลอข้างล่างสุดนะครับ กดที่วัตถุ แล้วก็เลื่อนไปฝั่งขวาเป็นภาพซ้อนแบบนี้ เห็นไหมครับ อ่า เราก็ดึงมาเลยครับ ให้มันเต็มคลิปของเราไปเลย เหลือใครครับ เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม คน อยู่ที่สามคน ซึ่งเราใช้ไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้ได้อีกแค่สอง layer ด้วยกันนะครับ เราจะรวม สอง คนนี้ด้วยกัน แต่อันนี้คือคนเดียวเนาะ อ่า กดกลับ ทำแบบนี้ไปเลยนะครับ อ่า กดที่ภาพซ้อน เลื่อนเป็นภาพซ้อนสุดท้าย แล้วไปที่คำสั่ง คัดลอก กดค้างนะครับ แล้วก็ดึงลงมา แล้วก็กดค้างดันเข้าไปครับ อืม จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนไปหาคำสั่ง Mark ปุ๊บ แบบนี้ แล้วก็ดันมาทางนี้ครับ เอาเป็นคนนี้เนาะ คนนี้น้อยๆนะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก กดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ แล้วก็มาข้างหน้าสุด กดกลับ กดกลับ และไปที่คำสั่ง Effect Effect Video และเลือกเป็นรายการโปรด เป็นเบลอที่เราเลือกไว้นะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกต้องเหมือนเดิม เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ Effect Blur อยู่ล่างสุดเลือกวัตถุ นะครับ ดึงไปทางขวา ขวาสุดนะครับ เห็นไหมครับ มีเบลอแล้ว อ่ะ เราก็ดึงแถบ Effect เนี่ยให้เต็มไปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ไปชุดสุดท้ายแล้วนะครับ กดกลับ ไปที่ภาพซ้อนนะครับ เราก็เลือกคลิปวิดีโอสุดท้ายปุ๊บ แบบนี้ แล้วก็เลื่อนไปที่คำสั่ง คัดลอกครับ กดค้างนะครับ แล้วก็ดึงลงมา ดึงลงมาให้สุดนะ จากนั้นกดค้างอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดันไปข้างหน้าสุดเลยครับ แบบนี้ จากนั้นแตะที่คลิปวิดีโอข้างล่างสุดนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนไปที่คำสั่ง Mark เหมือนเดิม แล้วก็ดึงมาที่สองคนนี้ ผมก็ดึงให้มันใหญ่ๆไปเลยเนาะ จะได้บังหน้าหมดเลย ประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้อง ไว้แถบหน้าสุดนะครับ จากนั้นกดกลับ กดกลับ และเลือกคำสั่ง Effect เหมือนเช่นเคยนะครับ Effect Video แล้วก็ไปที่รายการโปรด เลือก Blur กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปหา Effect Blur ข้างล่างสุด เลือกวัตถุนะครับ เราก็เลื่อนไปทางขวาสุดนะครับ ให้ใช้ขวาสุดนะครับ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ เบลอแล้ว อ่า เราก็ดึงเอฟเฟกต์เนี่ยให้เต็มคลิปของเราไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของเราดีกว่าครับ อ่าตอนนี้ก็เห็นแต่หน้าผมแล้วนะครับ หน้าเด็กๆนี่โดนเบลอทิ้งหมดเลยนั่นเองครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ส่งออกไปใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งการส่งออกนะครับข้างบนตรงนี้สามารถเลือกความละเอียดแล้วก็อัตรา frame rate ได้เลยนะครับ เมื่อโอเคแล้วกดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการ Export ได้เลยครับ เมื่อเสร็จแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู before กับ after ของการเบลอหน้าคนแบบเยอะๆแบบนี้ดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเบลอหน้าคนในคลิปวิดีโอที่มีหลายๆคนออกไปเลยนั่นเองนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆเบลอแบบลักษณะที่คนไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนนั่นเองนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับในคลิปถัดไปผมจะพาเพื่อนๆไปเบลอที่แบบว่ามีการเคลื่อนที่ตามหน้าคนด้วยนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วย CapCut นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปง่ายๆด้วย CapCut แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ